เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Fisherman's Friend Sugar Free รสมิ้นท์สดชื่นเต็มเต็มเข้มไม่เหมือนใคร เวลาไหนก็ใช่ได้หมด มิ้นท์สดชื่น เย็น เข้มถึงใจ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
ใหม่ซันซิล พร้อม Amino Silk Complex เข้าช่วยบำรุงผมเส้นต่อเส้น ให้ผมซิลพลิ้วสะบัดนุ่มลื่น100 ชั่วโมง ใหม่ซันซิลลองเลย
ท้องอืดท้องเสียอาหารไม่ย่อยคลื่นไส้แสบร้อนกลางอก ใช้กระต่ายบินโททรัลตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทา5อาการไม่สบายท้อง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อยากออกไปใช้ชีวิต แต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน ไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวสลีผสานพลังกลูตาโกลพร้อม 70 เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรง ผิวดู glow ใสกระจายแสงใน 7 วัน พร้อมไปต่อ ใหม่เวสลี
อุ้ยผมขาด
หลุดร่วง
ปัญหาผมขาดหลุดร่วง พุ่งตรงมาใช้แชมพูไบโอเวทเลย เพราะสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย มีผลทดสอบยืนยันด้วยนะคะ
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีครีมนวดและ hair tonic ด้วยค่ะ
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตราบนานอาสงไขยเวลา